เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงแดง by ป๋องเดอะลิเวอร์คอลลิมอร์ชูนูนเยสเพิ่มมิติเกมบุกหงได้แน่ ดิวเซอร์ไพรส์สื่อเลี่ยนเผยเดอลิกสนย้ายซบลิเวอร์พูล หงผีน้ำตาตกชูอาเมนี่โอเคเลือกย้ายไปค้าแข่งกับมาดริดใครเงินถึงมาเอาไป หงปักป้ายขายเนโก้สิบห้าล้านปอนด์สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงแดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับคอลลิมอร์ชูนูนเยสเพิ่มมิติเกมบุกหงได้แน่สแตนคอลลิมอร์อดีตศูนย์หน้าของหงแดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าดาร์วิน นูนเญซเพชฌฆาตดาวซัลโวของเบนฟิก้ายอดทีมจากศึกลีกโปรตุเกสจะกลายเป็นอาวุธลับชิ้นใหม่เพิ่มมิติทางเกมบุกที่ดูมีความอันตรายยิ่งขึ้นในทีมของเจอร์เก้นคล็อปอย่างแน่นอนหากดาวเตะตัวเก่งทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ได้เลือกย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ดาร์วิน นูนเญซสามารถผลิตสกอร์ได้ถล่มทลายและสร้างปัญหาให้กับแนวรับของทางคู่แข่งได้เป็นอย่างดีดังนั้นผมรู้สึกถึงความตื่นเต้นมากที่ลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเขาเช่นเดียวกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลน่าจะมองหาผู้เล่นในมิติใหม่เพื่อเสริมสร้างความอันตรายของพวกเขาในฤดูกาลหน้าผมพูดไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลเป็นที่รู้จักในฐานะสโมสรที่ซื้อผู้เล่นอยู่ที่ราคา สามสิบ ล้านปอนด์หรือ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นและหลังจากนั้นเราก็แค่ภาวนาว่าพวกเขาจะเป็นผู้เล่นอย่างซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์หรือดิโอโกโชตาคนต่อไป การที่สนใจผู้เล่นอย่างนูนเยสนั่นเป็นการบอกทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีเลยว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะเข้าสู่การแข่งขันในตลาดซื้อขายกับทีมชั้นนำในเรื่องการทุ่มเงินซื้อผู้เล่นและผมเชื่อว่าข้อเสนอของลิเวอร์พูลจะเป็นข้อเสนอที่ได้เปรียบทีมอื่นๆเพราะนี่คือยุคของเจอร์เก้นคล็อปคอลลิมอร์กล่าวปิดท้าย ดิวเซอร์ไพรส์สื่อเลี่ยนเผยเดอลีกสนย้ายซบลิเวอร์พูล กันโชเมกาโตสื่อเจ้าดังของประเทศอิตาลีตีข่าวหงแดงลิเวอร์พูลมีลุ้นที่จะได้ตัวมัตไธส์ เดอ ลิกต์กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของมาลายูเวนตุสสโมสรแกร่งแห่งศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังตัวนักเตะเองอยากย้ายมาเล่นให้กับยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์สำหรับเดอลิกเหลือสัญญาอยู่กับทางยูเวนตุสอีกเพียงแค่สองปีเท่านั้นและทางม้าลายเองก็พยายามอย่างหนักที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและตามรายงานล่าสุดระบุว่าเดอลิกต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องได้ค่าเหนื่อยประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นส่วนเรื่องค่าตัวยูเวนตุสก็พร้อมที่จะปล่อยเขาก็ต่อเมื่อได้เม็ดเงินเป็นจำนวน เจ็ดสิบสาม ล้านยูโรเป็นสินสอดในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ ทั้งนี้หากการย้ายทีมของเดอลีกมาสู่ลิเวอร์พูลนั้นเกิดขึ้นจริง ก็จะทำให้เดอลีกได้ประสานงานร่วมกับกองหลังเพื่อนร่วมชาติอย่างเวอร์กิลฟานไดนั่นเอง โดยทางเดอลีกวัย ยี่สิบสอง ปี ลงเล่นให้กับยูเวนตุสไปแล้ว สี่สิบสอง เกมรวมทุกรายการ ทำไปได้ สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ หงผีน้ำตาตก ชูอาเมนี่โอเคเลือกไปค้าแข่งกับมาดริดโอเรเลียง ชูอาเมนี่กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสได้หักอกลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงมหาอำนาจแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสที่เคยให้ความสนใจด้วยการตกลงปากเปล่าเตรียมย้ายจากโมนาโกไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากศึกลาลิกาสเปนในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลานี้กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีที่ก้าวขึ้นไปติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่แล้ว สิบ เกม เหลือเพียงขั้นตอนการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับราชันชุดขาว รวมไปถึงการจัดการเรื่องเอกสารต่างๆสำหรับการโอนย้ายเท่านั้น ส่วนเรื่องค่าตัวทั้งหมด ซึ่งรวมถึงค่าเหนื่อย โบนัส เซ็นสัญญา ค่าเอเย่น และส่วนอื่นๆ ที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมในอนาคต คาดว่าจะมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นมากกว่า แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท สำหรับชูอาเมนี่เริ่มต้นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับบอร์โดในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่จะย้ายมาค้าแข้งให้กับโมนาโกในปี สองพันยี่สิบ พร้อมคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของลีกเอิงฝรั่งเศสประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนในซีซั่นที่แล้วลงสนามให้กับโมนาโกไปทั้งสิ้น ห้าสิบ เกมรวมทุกรายการ พาทีมจบอันดับ สาม พร้อมคว้าโควต้าไปเล่นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบ สาม ได้เป็นปีที่สองติดต่อกัน ใครเงินถึงมาเอาไป หงปักป้ายขายเนโก้ สิบห้า ล้านปอนด์ หงแดงลิเวอร์พูล ดับเบิลแชมป์บอลถ้วยฤดูกาลล่าสุด พร้อมที่จะปล่อยตัวเนโก้วิลเลียม แบ็คขวาดาวรุ่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หากได้ค่าตัวขั้นต่ำ สิบห้า ล้านปอนด์ แต่หากไม่มีข้อเสนอในราคานี้เข้ามา ก็พร้อมที่จะเก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานต่อ ท่ามกลางความสนใจจากฟูแล่ม และอีกหลายทีมในอังกฤษ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังของเมืองลิเวอร์พูล โดยทางเนโก้วิลเลียมในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี กลายเป็นเป้าหมายของทีมต่างๆ หลังจากที่เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในการลงเล่นด้วยสัญญายืมตัวให้กับทีมเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม และช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพและกลับคืนสู่ลีกสูงสุดได้อีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้ว นอกจากนั้นเจ้าตัวยังมีส่วนร่วมกับทีมชาติเวลส์ในเกมที่เอาชนะทีมชาติยูเครนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ได้สำเร็จเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาถือเป็นการได้ไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ หกสิบสี่ ปีของทีมมังกรแดงเวลอีกด้วย รายงานได้ระบุว่าฟูแล่มได้ให้ความสนใจวิลเลียมอย่างจริงจัง โดยมาโกซินวาผู้จัดการทีมได้แสดงความชื่นชมเขาเป็นพิเศษ พร้อมดึงนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ สิบห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม รายงานระบุว่าหากไม่มีข้อเสนอในราคาดังกล่าวนี้เข้ามาลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะเก็บเนโก้วิลเลียมเอาไว้ใช้งานเป็นอะไหล่เพื่อทดแทนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ในตำแหน่งแบ็คขวาของทีมต่อไป คาวันโยเตรียมรับบทบาทกองหน้าหงแดงในซีซั่นหน้า เดอะไทม์สื่อดังจากเกาะอังกฤษรายงานว่าเจอเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเตรียมโยกฟาบิโอ คาร์วัลโญดาวรุ่งชาวโปรตุเกสลงเล่นในตำแหน่งกองหน้าลิเวอร์พูลหลังมีนักเตะในแนวรุกเตรียมย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลายคน ลิเวอร์พูลรองแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากฟูแล่มอย่างเป็นทางการแล้วด้วยสัญญา ห้า ปี ค่าตัวเบื้องต้น ห้า ล้านปอนด์โดยจะย้ายมาร่วมงานกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป และล่าสุดเดอะไทม์ได้รายงานว่าเจอเก้นคล็อปวางแผนที่จะจับคาวันโยลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยเพราะในทีมมีนักเตะแนวรุกจะย้ายออกหลายคนทั้งแบบที่แน่นอนแล้วอย่างดิวอกโอริกี้หรือที่กำลังตกเป็นข่าวอยู่ในตอนนี้อย่างซาดิโอมาเน่และทาคุมิมินามิโนะ สำหรับคาวันโยดาวรุ่งอนาคตไกลของวงการฟุตบอลอังกฤษในวัย สิบเก้า ปี เติบโตมาจากทีมเยาวชนของฟูแล่ม เขาเป็นกำลังหลักสำคัญของเจ้าสัวน้อยในการคว้าแชมป์ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพตีตั๋วเลื่อนชั้นกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง หลังทำไปทั้งหมด สิบ ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบหก เกมรวมทุกรายการ จนมีชื่อเข้าชิงรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ